สวัสดีครับทุกคนใน RPA Level 100 นะครับเขาจะมีชุด custom หรือว่าชุดที่สามารถ config หรือเปลี่ยนสีชุดได้เองนะครับ เราจะสามารถกดเปลี่ยนสีตรงนี้ หรือเข้าไปที่กระเป๋า ถ้าเรากดเปลี่ยนสีปุ๊บ เขาก็จะพาเรามาหน้านี้ทันทีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนสีตามใจชอบนะฮะ ช่วงนี้สีที่กำลังมาแรงแน่นอนว่าก็คือสีส้มนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา config ชุดหรือว่า custom สีชุดเนี่ยเป็นสีส้มแบบสว่างสดใสกันบ้างดีกว่านะครับ ในระบบชุดอัปเกรดนะครับเขาจะมีสีแนะนำให้เราด้วยนะครับ มีทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะ ก็จะมีสีที่ 1 สีที่ 2 และก็สีที่ 3 นะฮะ แน่นอนว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่โดนใจเรานะครับ เดี๋ยวเรามา config สีหรือว่าปรับเปลี่ยนสีตามใจชอบกันบ้างดีกว่านะฮะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวขอเซตเป็นสีดำก่อนนะครับ จะได้มองง่ายว่าอันไหนคืออะไรนะครับ เกาะนี้ก็คือตัวที่เป็นช่องเป็นช่องนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีเกาะกันเลยดีกว่า สีเกาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นสีขาวนะครับ เนี่ยมันจะดูสว่างสว่างหน่อยนะฮะ ถ้าเกาะสีขาวปุ๊บ อุปกรณ์เสริมล่ะอ๋ออุปกรณ์เสริมอยู่นี่นะครับ อุปกรณ์เสริมเราจะใช้เป็นสีส้มนะครับ ตอนนี้กระเป๋ามันยังไม่เข้าเท่าไหร่นะถุงมือ ที่อัปเกรดไม่พอนะครับ ซื้อที่ไหนได้บ้าง นี่ไง อันนี้ซื้อได้2ใบ ซื้อไปแล้วนี่ว่ะ จริงๆเหมือนเขาจะมีแจกฟรีอยู่นะ เราสามารถมาทำภารกิจ RP เพื่อเอาการ์ดอัปเกรดได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อนะ อันนี้ผมยังไม่มีเวลาทำก็เลยซื้อมาก่อน เกรดเลยแล้วกัน เกาะสีขาว อุปกรณ์เสริมสีส้ม 28 29ที่คาดเอวยังคิดไม่ออกเหมือนกันจะใช้สีอะไรนะครับ หน้ากากต้องสีส้มเด โอเค นี่90 98หน้ากากเขาจะเป็นแบบเงาเงานะครับ ไม่แบบเป็นสีเดียวล้วนนะ เขาจะเป็นเงาสีดำตรงข้างนะฮะ ถุงมือ ก็ต้องสีเดียวกันกับชุดนะครับ29 98โอเค ถุงมือก็ต้องสีส้มนะ หรือว่าเป็นสีขาวดี ถุงมือ ถุงมือเอาเป็นสีขาวดีกว่านะฮะ สีส้มเนี่ยมันเหมือนถุงมือล้างห้องน้ำยังไงไม่รู้นะ เอาเป็นถุงมือสีขาวดีกว่านะฮะ เอฟเฟกต์แสง เฮ้ยมีแสงด้วยเหรอ อ๋อเอฟเฟกต์แสงเราก็ต้องสีส้มสินะเพราะว่าจะได้เข้ากับชุดนะครับ สีขาว คือถ้าเป็นสีขาวเนี่ยเขาจะไม่เห็นเอฟเฟกต์สีนะ แต่ถ้าเป็นสีดำเลยเนี่ย ส้มเอฟเฟกต์สีส้มเนี่ยมันจะเด่นมากเลยครับ ของเราจะไม่ดำสนิทนะเราจะดำออกเทาๆหน่อย19ประมาณ19นะดำคาร์บอนนะฮะ เอาเป็นดำออกคาร์บอนนะ เขาจะใช้เหรียญเกลือในการเปลี่ยนสีนะครับ โอเคเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ถ้ากลับออกมาหน้านี้เหมือนเป็นอีกสีหนึ่งนะ เหมือนในห้องเปลี่ยนสีมันจะมืดๆนะครับ ถ้าเราใช้ถุงมือสีดำนะครับ ถุงมือเนี่ยมันจะกลมกลืนเข้ากับ skin ของเรานะฮะ แต่ถ้าเป็นถุงมือสีขาวปุ๊บเนี่ยครับเขาจะเห็นมือชัดเจนมากเลยนะ เนี่ยเป็นไง ดูสะอาดสะอ้านดีวะ เดี๋ยวโชว์วุฒหน่อยนะฮะ นะเท่ดีนะฮะ ถือว่าลงตัวอีกแบบหนึ่งเนี่ยกระเป๋าสีขาว สีขาวผมว่าได้ไงเนี่ยแล้วก็รองเท้าในสีม่วงอย่างชอบเลยโอเคเดี๋ยวขอลองเล่นในแมตช์ก่อนนะฮะ
Cover me! Enemy down! No mercy! Dead!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Blue team victory!
เป็นไงบ้างครับสำหรับสีนี้ผมว่ามันก็ยังไม่โอเคนะ สงสัยต้องเปลี่ยนสีใหม่นะฮะ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็สนับสนุนโดยเพจ Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกม PUBG Mobile และก็เกมอื่นๆอีกมากมายโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีกันต่อเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนเกาะใหม่นะ มันเสียตังค์ไปเนี่ย เกราะนะครับเกราะเราเป็นสีขาวดีกว่า มันต้องอย่างนี้ดิ อยากเปลี่ยนสีรองเท้ามากเลยนะ เปลี่ยนสีใช้แค่เหรียญเกลือนะครับ ถ้าเราปลดล็อกเลเวลนะฮะครบ3เลเวลนะเวลาเปลี่ยนสีก็จะใช้แค่เหรียญเกลือนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนตอนนี้เข้าแล้วหรือยัง เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อนนะครับว่าสีชุดเนี่ยมันเข้ากันแล้วหรือยัง
Team match, let's go. Target down. Reloading.
The red team is unstoppable! Killing spree for the red team!
Dead. Cover me. Enemy down.
The red team is in the lead.
Reloading. Kill.
ตอนนี้รู้สึกว่าสีชุดมันทำแม่งยังไงไม่รู้ ขอเปลี่ยนใหม่ก่อนแล้วกันนะฮะ มาเรามาเซตสีใหม่กันเลยดีกว่านะครับ ทีแรกเนี่ยผมว่าจะเป็นสีส้มเข้มในส่วนของเกาะนะครับ แต่ก็มัน ดูไม่เท่เท่าไหร่เวลาเล่นในแมตช์นะครับมันไม่ค่อย smooth หรือว่ามันไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่นะ บางทีมันก็จะออกไปแนวลิเกนิดนึงนะครับก็คือสีมันไม่เข้ากันนะครับทุกคนผมก็เลยทำการเปลี่ยนเฉดสีใหม่นะฮะ เอฟเฟกต์แสงถุงมือเนี่ยเป็นสีขาวนะครับหน้ากากเนี่ยเป็นสีส้มนะ ส่วนกระเป๋าคาดขานะฮะกระเป๋าคาดขาเนี่ยเป็นสีส้มนะครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมนะครับก็จะเป็นสีขาวนะฮะ หรือว่าสีพื้นนั่นเองนะครับเป็นไงตอนนี้ลงตัวแล้วหรือยังนะครับทุกคน เวลาเราเซตสีเสร็จเนี่ยมันอาจจะดูไม่สวยนะต้องไปดูจริงๆตอนเล่นในแมตช์นะฮะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอลองถอดกระเป๋าออกก่อนนะฮะ เพื่อจะได้เห็นเกาะนะ นี่ครับเกาะนี่เป็นสีส้มปิดเลยนะครับ
Marked a location.
ผมว่ามันโอเคก่อนสีที่ผมแต่งมาก่อนหน้านี้นะ ก็คือมันลงตัวกว่ากันนะฮะเป็นไง ขาวดำตัดส้มนะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูการเคลื่อนไหวหรือว่าเฉดสีในเกมกันเลยดีกว่านะครับ
Dead! Cover me! Kill! Reloading! Target down! No mercy! Cover me! Enemy down! Reloading!
The red team is in the lead.
Kill!
Target down! Nice shot! Dead! Kill! Red team victory!
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับชุดเซต RP 100 หรือว่า RPA ซีซั่นนี้นะครับ เป็นไง เซตนี้ถือว่าใช้ได้ไหมครับทุกคน กว่าจะเซตสีให้ลงตัวเนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับ ชุดนี้ผมก็เซตไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะ กว่าจะได้สีนี้มานะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยกว่ามันจะเข้ากันนะฮะค่าสีที่ผมใช้ในเซตนี้หรือว่าชุดสีนี้นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ อุปกรณ์เสริม กระเป๋าคาดขา หน้ากาก ถุงมือ แล้วก็เอฟเฟกต์แสงนะครับ นี่ฮะ ใครอยากได้เซตนี้ก็สามารถใส่ค่าสีตามที่ผมบอกได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นสีส้มตัดกับสีขาวดำแบบเท่ๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ